ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีกับตาแดง แล้วก็ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวคุณยายเฮาเริ่มงามแล้วเด้ เห็นบ่พี่น้อง สูงแล้วเด้ มื้อนี้สิมาเฮ็ด พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวดีๆ ฮอดยามข้าวเขียวบ่คือยามแล้งพี่น้องผม ไฮ่นาไฮ่นี่ ที่แรกบ่าวมีก็บ่เชื่อเด้ เป็นตา มันมีน้ำ แต่ว่ามันเป็นตาบกไวนะ แต่ว่าผู้เพิ่นเป็นเจ้าของนาเพิ่นก็ว่าได้ว่าซั่น ยายแดงสิมาเฮ็ดอิหยังล่ะครับนี่
ปล่อยปลา
ยายแดงสิมาปล่อยปลา เป็นปลาอิหยังครับผม
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะ สามถุง ถุงละจักตัวครับ ประมาณ 100 ได้บ่ครับ
ได้
ประมาณ 300 ตัวพี่น้อง สามถุง 300 ตัวพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง โดยส่วนตัวบ่าวมีเบิ่งแล้วน้ำนี่เป็นตาแบบคล้ายๆว่า มันสิบกไวน่ะนะ แต่ด้วยตัวเพิ่นเองแล้วก็ประสบการณ์ที่เพิ่นบอก เพิ่นว่าฮอดเกี่ยวข้าวแน่นอนพี่น้อง น้ำไฮ่นี่ดินเป็นดินพิเศษดินดีล่ะพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาถ่าเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เป็นปลาตะเพียนล้วนๆเนาะครับเนาะ ปลาตะเพียน 300 ตัว ตาแดงสิจัดให้ ปล่อยไว้ ไว้ถ่ากิน ไว้ถ่าได้เกี่ยวข้าวนี่ล่ะพี่น้องผม เอา โอ้ เอาเทลงง่ายๆจังซี่เลยบ่ครับ
เทลงง่าย
มันบ่นอกน้ำนอกใดแม่นบ่
บ่
เอาปล่อยไปแล้วพี่น้อง ปานปลาเสีย เอาคือห่าวคักเชียว บู๊ เหลียวนำก็บ่ทันพี่น้องผม ไปอาดลาดเลย พู้นน่ะ น้ำนี่รับประกันได้เนาะครับเนาะ ฮอดหน้าฝนหน้าใดบ่ค่อยบกเนาะครับ ตาแดงเนาะ
บ่บก
บ่บกพี่น้อง คันแม่นนาบ่าวมีน้ำแนวนี้ ดินแนวนี้บกเด้ ฮอดยามเกี่ยวข้าวเดี๋ยวบ่าวมีพามาอัปเดตมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด รับประกันว่าบ่เสียพี่น้องผม คันนาบ่าวมี คันใหญ่เนี่ยเสียแท้ เอา ตาบุญเนาะครับเนาะ ปล่อยปลาปล่อยใด สาธุบุญนำครับผม อย่างน้อยๆมันก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นละพี่น้องผม ถึงเบื้องหน้ามันสิเป็นอาหารเฮาต่อไป แต่ว่าเฮาก็ปล่อยให้มันใหญ่มันโตเนาะครับเนาะ ตัวใดรอด ขวมคันแท้ได้ก็ขวมไป 300 นี่คันคงอยู่หว่าง 250 นี่ก็สุดยอดแล้วเนาะครับเนาะ ตาแดง คันมันเหลือให้เฮาหว่าง 250 ตัวนี่พี่น้องผม แต่บ่าวมีเบิ่งมันห้าวๆเด้ เดี๋ยวบ่าวมีหลังจากนี้แล้วบ่าวมีสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าดำนาหลกกล้าพี่น้องผม เอาธรรมชาติมาฝากเต็มๆเด้อมื้อนี้ นี่แหละครับ ตะเพียน ตะเพียน 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้องผม ครับพี่น้องผมไปแล้ว อาดลาดถึง 300 ตัว อยู่เย็นเป็นสุข ขอบคุณตาแดงหลายๆ เลยครับเด้อ ที่มาปล่อยปลาให้เบิ่งมื้อนี้ แต่บ่าวมีก็ยังสงสัยอยู่เด้พี่น้องว่า น้ำมันเป็นตาบกไว แต่ว่ามีก็เห็นมา 2-3 ปี 4 ปีแล้วล่ะ ดินแบบนี้ไฮ่นาแบบนี้ครับ แม่นพี่น้องเบิ่ง นอกเหนือจากซุมมันลุ่มแม่นบ่ครับ เฮาเบิ่งจั่งซี้แล้วนี่มันสูง แต่ว่าบนความสูงนี่ดินบาดนี่ คุณสมบัติพิเศษของดินพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำมีอยู่ได้ตลอดปี ด้วยประสบการณ์ที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีครับพี่น้องผม สิพาไปไอ้นี่ หลังจากเฮาปล่อยปลาได้ความสุขได้บุญกันแล้ว บ่าวมีสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าหลกกล้างามๆ พี่น้องผม บัดทีนี้เบิ่งวิถีชีวิตการทำนาของลูกอีสาน ของคนทางภาคอีสานพี่น้องผม โดยเฉพาะจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณตาแดงหลายๆ นะครับเด้อ ที่มาปล่อยปงปล่อยปลาพี่น้องเบิ่ง ไปกันเฮาบาด ครับพี่น้องผม ในที่สุดเฮาก็มาเห็นวิถีชีวิตของชาวนาของชนบทของแท้พี่น้องผม บ่าวมีจัดให้เนาะครับเนาะ สวยแน่ ปกติเพิ่นสิหว่านน่ะนะ นี่ ไฮ่นี่ ปีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิดำ พุ้นนะพี่น้องผม จักชีวิตล่ะเนี่ย หนึ่ง สอง ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 คนบ่ครับอยู่นี่ 11 ท่าน พุ้นอะไรให้นับเบิ่งเอา อันนี้แม่นตะกร้าบ่ครับนี่ นี่กะกร้าบ่เย็น โอ้ เป็นข้าวหว่านเพิ่น โอ้ คืองามคักแท้พี่น้อง โอ้ย เอา ผมจอดกลางหนทางอย่าว่าเด้อครับเด้อ ขอถ่ายแป๊บหนึ่ง โอ้ย ว่าแม่นบ่ไอ้นี่ เพิ่นให้บ่าวมีลงไปหลกนำพะนะ อันนี้เป็นการดำแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนทางนั้นหลกลงแขกคือหลกรับจ้างครับผม รับจ้าง กติกาของเฮาคู่มื้อนี่หลกมัดจักบาทครับ คือเหมาเป็นมื้อ ฮะ คุณแม่ เหมาเป็นมื้อ หลกเป็นมัดครับ
เป็นมัด
เป็นมัด มัดจักบาทครับผม
มัดจักบาทถามเพิ่นเด้อ
ผู้เจ้าของว่าหลกก็บ่ฮู้แม่นบ่
เออ
มัดจักบาทครับ มัดละ 3 บาท ค่าจ้างมัดละ 3 บาท 3 บาทแล้ว ถ้าเฮาสิหลกได้หน่อยได้หลาย บุ้ย กล้ามาสูงมางามสิพี่น้อง คือบ่ปล่อยไปให้มันถอกโลดล่ะเหรอ นี่ วิถีชีวิตที่แบบว่า วิถีชีวิตที่แบบว่าการรับจ้าง การทำนามันมีหลายรูปแบบ แต่กี้ลงแขกก็ได้ รับจ้างก็ได้ เป็นมื้อก็ได้ เป็นมัดก็ได้ พี่น้องผม ได้เงินคือกันเนาะครับเนาะ แต่กี้เห็นแต่เพิ่นหว่านพี่น้อง นี่หว่านคู่ปีที่เฮา บ่าวมีพามาหาซันโวหนูที่มันตกลงไปแล้ว อันอยู่ใต้ปอดสาหน่วยนั่นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี้ก็สิ เดี๋ยวนี้ดำเอาโลดแม่นบ่ครับ ไถเรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่ ไถเรียบร้อยแล้ว คันได้กล้า บาดเฮาหลกกล้านี่เฮาสิดำให้เพิ่นนำบ่ครับ มื้ออื่นเป็นแผงเลยแม่นบ่ครับ เอาจักคนล่ะคุณแม่ เอาจักคน 20 คนก็แปลว่า 20 เนาะครับเนาะ 20 คน บุ้ย กล้าเพิ่นมาเป็นกีบงามครับพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า เจ๊จ้อยได้จักมัดแล้ว 33339 บ่เหรอ 326 339 30 มัดก็แสดงว่าได้ 90 บาทแล้วที่ซั่นนี่ แม่นบ่ครับ คันเดาบ่ผิดมัดละ 3 บาทเนาะคุณแม่ 90 บาท โอ้ 90 บาท บ่ทันพอ 9 โมง 10 โมง มื้อหนึ่งก็สิบ่ได้ 500-600 พุ้นน่ะพี่น้อง กล้ากะหลกง่ายๆ เพิ่นว่า พุ้นน่ะ ดึงเอา ดึงเอาพี่น้องผม ห้าม อันมันมีกติกาอยู่นะครับเด้อ อันพวกหัวดีอย่าไปหาลักมัดกล้ากันนะครับเด้อ อันที่มัดกองไว้จังซี่บ่แม่นเด้พี่น้อง แต่น้อยๆ บ่าวมีเคยลักมัดกล้าเขาเจ้านั่นนะ กว่าสิเว้าให้ฟังนี่ ครับ เจ้าละมัดสองมัดสามมัดไปก็ห้วย เป็นร้อยพุ้นนี่ ครับผม อันให้สังเกตโลด อันผู้ใดหลกซ่าๆ แต่ว่ากล้าหลายนั่น อันนี้บ่ได้ยั่วให้ผิดกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย กล้าเพิ่นแม่ อันจ้างดำเลยครับผม เพิ่นจ้างเป็นมื้อบ่ ครับผม มื้อจักบาทครับคุณแม่ มื้อละ 350 พี่น้องผม บ่ธรรมดา หาเงินเดือนหนึ่งได้หมื่นกว่าบาทพี่น้อง ป้าดโธ่ ครับ มีครับ มีเรื่อยๆ ครับผม คู่มื้อคนเฮ็ดนา สิเอาแบบรูปแบบสมัยตะกี้ตะก่อนโบราณเฮาก็มี เพียงแต่ว่าการไถการไถนี่สิเป็นรถ บ่แม่นงัวแม่นควายสมัยตะกี้พี่น้อง แต่ว่าก็คงรูปแบบไว้เฮาได้เบิ่งได้แยงกันคือเก่า แต่ว่ากล้ากีบงามงามพี่น้องผม ยอมรับอยู่ เพิ่นอยากลองดำเบิ่ง เพิ่นว่าไอ้หลังจากที่หว่านมาโดนแล้วสิดำเบิ่งว่าซั่น หว่านคู่ปีหลายเพิ่นเบื่อ เพิ่นหน่าย เพิ่นอยากได้ข้าวหลายกว่าเก่า เพิ่นบ่อยากให้มีหญ้าเลย เพิ่นก็เลยใช้วิธีดำ ผู้สามเขาผู้ใด โอ้ อันคุณยายกว่าบ่ครับ ต้องปล่อยไว้จังซั่นพี่น้อง ผมไปใกล้บ่ได้ เพิ่นสิฮ้องห้วย คันฮ้องห้วยแล้ว บ่าวมีก็ต้องฟ้าวหนีนั่นนะ บ่ได้ ว่าซั่น มึงลงมาสามซอยกู ว่าจังซี่นะ คันได้ยินจังซี่มันสิอดลงไปบ่ได้พี่น้องผม เฮาต้องไหวหลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม เอา เจ๊จ้อยขอให้ได้หลายๆ ร้อยเด้อครับเด้อ ตับเป็กกับมื้อละสองแล้วพี่น้อง เช้าสองแลงสอง เอาพออยู่ได้เพิ่นว่า เช้าสองแลงสองกันมือสั่นเนาะครับเนาะ คันสั่นมือสั่นดิเจ๊จ้อย คันบ่ได้เปก <laughs> ครับ เอา คุณแม่ได้จักมัดแล้วครับนี่
โอ้ย เฮาก็ได้กล้าจักมัดพุ่น มารุ่นหมู่น่ะ
โอ้ย เดี๋ยวก็ได้ครับผม
ได้กล้า 10 กว่ามัด
โอ้ มัดให้เบิ่งได้บ่
บ่แล้ว มันบ่พอมัด
โอ้ บ่ทันพอมัด เอาตอกฮองซื่อๆ บ่นี่ โอ้ย ว่ามันสิมัดให้เบิ่ง ไผน้อสิมัดให้เบิ่ง เจ๊จ้อยมัดให้เบิ่งจักมัดนี่เป็นหยัง มัดกล้าเป็นแนวใดทางอีสาน มัดคือทางภาคใต้ภาคกลางบ่เจ๊จ้อย ใส่ มัดจักมัดแน่เจ๊จ้อย แม่นบ่ได้ 30 มัด ผมนับเบิ่งกล้าอยู่นี่ คันว่า 30 มัดของเจ๊จ้อยเคิ่งหนึ่งเด้นี่ ลักมัดกล้าหมู่แท้ๆ แม่ใหญ่อันนี้ <laughs> ผู้เดียวได้ 30 มัดมันเป็นจั่งใด เฮ้ย เย้ยบ่สิมัด มัดให้เบิ่งจักมัดแน่ เอา
เอาได้เลยค่ะ
ครับผม แสดงนำโดยเอื้อยหยังของเฮาผู้นี่ เอื้อยเพิ่นชื่อใจรักเนาะครับเนาะ เอื้อยใจรักของเฮา คันแต่ใจซื่อๆ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ แปลว่าโตปลอม คันคุณใจรักว่าซั่นแม่นอยู่ครับ ผู้สาวบ้านสร้างๆ เฮาต้องทอบกว่าแม่นบ่ครับ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องผม บรรยากาศแบบนี้ ภาพแบบนี้หายากยากเด้
ทอบก่อนค่ะ
ทอบกล้า
แม่น
สิทอบก่อน แล้วก็ตอก โอ้ย พี่น้องผม วิธีทางการทำมาหากินของแต่ละคนนี่ เป็นชาวนานี่บ่ธรรมดา มัดแล้วบ่เย็น
มัดละค่ะ
มัดแล้ว มัดแล้วเหน็บตอกพร้อม
แม่น
นี่เห็นบ่ครับผม มัดละ 3 บาท
แม่นค่ะ
เอา ผมว่าแต่เก่ามัดละ 5 บาท ผมบ่แม่นบ่ มีจังได๋ ฮะ
น้ำเจ้าก็หาอยู่ค่ะ
เออ ผมว่ามันแต่เก่ามันมัดละ 5 บาท แต่ว่าอันนี้ผมก็เว้าไปตามไอ้นี่เด้อครับเด้อ ตามที่เฮาไปประสบพบพ้อมาเป็นธรรมดา ใช่บ่ครับ
ข้าวโลละ 10 บาท
อ๋อ เฮาก็ตามเอาตามกลไกวิธีของตลาดข้าวเนาะครับเนาะ ข้าวถืกว่าโลละ 10 บาท การจ้าง ค่าจ้างแพงหลายมันก็เข้าเนื้ออยู่เจ้าของข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจกันตามนี้ครับผม เอา ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองและวิถีชีวิตของชาวนาของคนทางยโสธรพี่น้องผม ทางภาคอีสานเฮาพี่น้องผมนี่แหละ อยู่ซื่อบ่ได้พี่น้องผม เขาเอิ้นว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินของแท้พี่น้องผม คันบ่เคยไปเฮ็ด บ่เคยเห็นอยู่ไสมาเบิ่งอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นการทำนาบนหลังคนบ่ดีพี่น้องผม เฮ็ดแบบนี้อย่าเอารัดเอาเปรียบกันพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่ยกมือบายบายได้บ่ คุณใจรัก <laughs> ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ